ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้างเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมทางที่เชื่อว่าทุกคำตอบอยู่ในตัวคุณ ยังไงล่ะ <laughs> นะคะ ไม่ติดเล่นไม่ได้เลยเนาะ การที่เรารอ มันคือการที่เราอะกำลังให้ความรู้สึกของคนอื่น มาสำคัญมากกว่าความรู้สึกของเราหรือเปล่า เรากำลังให้ความรู้สึกของคนอื่นอะมาสำคัญมากกว่าเวลาในชีวิตเราหรือเปล่า เธอกำลังใช้เวลาอันมีค่าของตัวเองอะไปแลกกับความไม่แน่นอนอยู่หรือเปล่า ไปแลกกับสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคง สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจอยู่หรือเปล่า อืม เชื่อว่าหลายคนน่ะก็อาจจะมีประสบการณ์ที่เรารอเนาะ เช่น รอให้แฟนเปลี่ยน รอให้เขาดีขึ้น รอให้คนรอบข้างเปลี่ยน รอให้เพื่อนเปลี่ยน รอให้มีโอกาสเข้ามา รอให้คนมามอบงานให้ เดี๋ยวรอให้พร้อมก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รอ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 นะคะ รอมาเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่ง เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เราเสียเวลาชีวิตหรือเปล่านะ กับการที่เรารอรอรอไปเรื่อยๆเนาะ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัด สับสน หมดความมั่นใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อนะคะ โอเค อาจจะมีเพื่อนๆที่เป็นเหมือนกันเนาะ ที่เป็นคนรอเก่งนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเบนก็จะมาแชร์สามวิธีนะคะ ในการที่เออเราสามารถกลับมารับผิดชอบชีวิตตัวเองให้ได้มากขึ้น แล้วก็เลิกรอให้ได้มากขึ้นเนาะ จากประสบการณ์ที่ดิฉันก็เป็นคนรอเก่งคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่รอเก่ง รอฉ่ำนะคะ อย่างเช่น เรื่องการทำ YouTube ก็คือรอให้ตัวเองพร้อมมา สามสี่ ปีอะ เราก็ไม่ทำสักทีเพราะว่ารอให้พร้อม แต่สุดท้ายพอตอนนี้มานั่งทำมันก็ไม่ได้พร้อมนะเธอ แต่แค่ทำไปก่อน แล้วก็ทำไปเลย อืม อ่ะ เรื่องการทำ YouTube แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ในชีวิตนะคะ เช่น คนรอบข้างเรา เพื่อนเราบางคน หรือใครก็ตามที่อยู่ในชีวิตเราอะ บางทีอะ ดิฉันก็ติดรอนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะเป็นเหมือนกันนะคะ ก็คือรอให้เขาเปลี่ยน เช่น อย่างคนรู้จักของเราคนนี้เนาะ โอ้ยรู้จักกันมานานแล้ว แต่มันก็มีบางมุม มันก็มีบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เฮ้ เขาล้ำเส้นเรา เฮ้ เขาดูไม่ค่อยให้เกียรติ ดูไม่ค่อยเคารพเรา แต่เราก็โอเค เราไม่เป็นไร เราก็ให้อภัย แล้วเราก็รอ เรารอให้เขาเปลี่ยน เพราะเราเชื่อว่า เฮ้ย สักวันหนึ่งอะ เดี๋ยวเขาก็คงเปลี่ยน เดี๋ยวเขาก็คงดีขึ้น เดี๋ยวเขาก็คงจะไม่ทำแบบนี้กับเราแล้ว สุดท้ายอะ พอเรารอมาเรื่อยๆอะ มันกลายเป็นว่า เอ้า ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมเนาะ แล้วเราจะต้องรอให้เขาเปลี่ยนไปจนถึงตอนไหนนะ เรื่องคนรักเนาะ ความสัมพันธ์ในเชิงคนรัก ปักหมุดคนคนหนึ่งไว้ว่า อุ๊ย คนคนนี้เขาดูมี potential เนาะ เขาดูมี potential ที่จะมาเป็นแฟน เป็นสามี เป็นพ่อของลูกของเราได้ เออ แล้วฉันก็ปักหมุดเขาไว้ว่าคนนี้แหละ คนนี้ อืม ทั้งทางที่ความจริงแล้วอะ มันก็มีบางมุม มันก็มีบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ได้ตรงตามความต้องการของเรา ซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดนะ เออ แต่เราอะก็เลือกที่จะรอ แล้วก็ไปปักหมุดเข้าไว้ว่าเป็นคนนี้แหละ อืม แล้วเราก็รอรอรอมาเรื่อยๆ เราไม่แบบเปิดโอกาสอะไรให้ใครเลย เพราะว่าเรารอคนคนเดียว เรารอคนคนเดียวเปลี่ยน เรารอคนคนเดียว take action แล้วเราก็ไม่เปิดโอกาสอะไรให้ใครทั้งนั้น เราปักหมุดรออยู่คนเดียว จนเรารู้สึกว่า เฮ้ นี่มันก็เกือบปีแล้วนะ เรารู้สึกว่าเราเสียเวลาชีวิตอะกับการที่เราจะต้องมานั่งรอใครสักคนให้เขาเปลี่ยนอะ ซึ่งการที่คนคนหนึ่งเขาจะเปลี่ยนอะ เขาจะเปลี่ยนเมื่อเขาอยากเปลี่ยน เขาไม่ได้เปลี่ยนไปตามความคาดหวังของเราสู <laughs> เธอ เราสัญญากันได้ไหมว่าเราจะไม่รอกัน <laughs> แต่มันมีเรื่องที่ฉันรอ เป็นเรื่องที่มองย้อนกลับไปก็ได้แต่คิดนะคะว่าหนู อะไรเอ่ยอย่างเงี้ย ฉันรออะไรได้ไหม ฉันรอมีสามีรวย อ่ะ การที่เราเนี่ย มีสามีรวยเนี่ย มันคงจะทำให้เราเนี่ย แฮปปี้ มันคงจะทำให้เราเนี่ย เฮ้ย ไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบชีวิตการเงินอะไรของตัวเองขนาดนั้น แล้วก็รอเขาเปย์ แล้วก็แฮปปี้ เดี๋ยวเราจะรอเขานะ มาช่วยฉันสร้างธุรกิจไปด้วยกัน อ่ะ รอให้เขาเข้ามาแนะนำนู่นนี่นั่น แล้วเราก็ค่อยสร้าง ค่อยเติบโตไปด้วยกัน รอ รอมีสามี รอมีสามีรวยเลยล่ะ นะคะ ตอนนี้เราเป็นคนที่ชอบดูดวงด้วยนะคะ เมื่อก่อนชอบดูดวง แล้วหมอดูก็บอกว่า อุ๊ย เนี่ย เดี๋ยวมีแฟนรวย แฟนรวย แฟนรวย อ่า หมอดูคนไหนบอกแฟนรวย ซี เอฟ หมด หมอดูคนไหนบอกไม่เลิศ ไม่เลิศ ไม่เลิศ เราตัดทิ้งนะคะ เราไม่รับ อ่ะ ดิฉันก็นั่งรอสามีรวยนะคะ ก็ทำงานของตัวเองไปนี่แหละ แล้วก็นั่งรอว่าสักวันหนึ่งเฝ้าฝันว่าดิฉันจะได้มีคนคนนั้นเข้ามาในชีวิต เขาจะมาช่วยด้านการเงินการงานของฉัน เราจะสร้างธุรกิจด้วยกัน นู่นนี่นั่น ฮัลโหล หนูตื่น หนู ไม่มีใครรับผิดชอบการเงินของเราได้นอกจากตัวเราเอง ไม่มีใครจะมาช่วยเราได้ดีเท่ากับการที่เราช่วยตัวเราเอง และสุดท้ายนะ ถ้าหนู หนูเนี่ย หนูคนนี้เนี่ย ถ้าหนูคิดต่อไปยาวๆนะ อาจจะสักวันหนึ่งมีแฟนเขาเปย์ก็จริง แต่สุดท้ายอะเราก็จะไม่ได้มีอำนาจในการใช้เงิน เพราะว่าเงินนั้นมันไม่ใช่ของเรา เราจะขาดความภาคภูมิใจและความมั่นใจในการใช้เงินไปเลย เพราะว่านั่นมันไม่ใช่เงินเรา มันคือเงินเขา เราขาดอำนาจในการตัดสินใจในชีวิต เพราะว่าเราเอาการเงินของเราไปพึ่งพาไว้กับเขา มันจะไม่เลิศนะสาว มันจะทำให้เราห่อเหี่ยวและหมดความมั่นใจไปเรื่อยๆนะ เธอ เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้ว เป็นเดือนแห่งการตื่นรู้ของดิฉันมาก วันนั้นนะ มันเป็นวันที่ฉันน่ะ เลิกรอทุกอย่าง ในชีวิต แล้วกลับมารับผิดชอบชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เรื่องการเงิน เลิกรอให้ที่บ้านมา support เลิกรอให้สามีในฝันของดิฉันมา support ด้านการเงิน ในความสัมพันธ์ เลิกรอคนที่เราเอาหมุดไปปักเขาไว้จึ๊บว่าเป็นคนนี้ วันนั้นเป็นวันที่ฉันดึงหมุดออก bye bye ค่ะ เลิกรอ ไม่รอแล้ว วันที่เราตัดสินใจเลิกรอ ให้เขาเปลี่ยน เลิกรอ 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 มันรู้สึกว่า เราได้เอา power เราได้เอาอำนาจของเรา ทุกๆอำนาจที่เรามีในตัวเองอะค่อยๆดึงกลับมาหาตัวเอง มากขึ้น มากขึ้น เลิกรอทุกสิ่ง แล้วทำเอง สิ่งที่เม้นเห็นตัวเองในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็คือ เรากลับมาทำอะไรเพื่อตัวเองเยอะขึ้นมาก เรามานั่งเนี่ยอัดคลิปลง YouTube สองช่อง เรามานั่งทำธุรกิจเล็กๆของเรา งานธุรกิจงานแฮนด์เมดเล็กๆของเรา เราก็มานั่งทำ มานั่งลงทุนเขียนรายรับรายจ่าย รับผิดชอบการเงิน รับผิดชอบทุกอย่าง ด้วยตัวของเราเอง เห็นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามา เห็นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ออกไป รับผิดชอบชีวิตตัวเองทั้งหมด กับคนรัก พอเราตัดเขาไปได้ เราเลิกปักหมุดเขาไปได้ เฮ้ย เรามีเวลากลับมาใส่ใจตัวเองขึ้นเยอะเลยอะ เรามีเวลากลับมานั่งถามตัวเองว่า เฮ้ย แล้วจริงๆแล้วอะ เราอะชอบคนรักแบบไหน หรือเราไม่ชอบแบบไหน เรามีเวลากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านภายนอก รูปร่างหน้าตา หรือแม้กระทั่งดูแลตัวเองจากภายใน ด้านจิตใจ ด้านการงานการเงิน เรามีเวลากลับมาดูแลทุกๆมิติในชีวิตของเรามากขึ้น จากการที่เราเลิกรอ มันเป็นหนึ่งเดือนที่เบนรู้สึกว่าเบนภูมิใจในตัวเองมากเลยอะที่เห็นตัวเองอะกลับมาทำอะไรต่างๆเพื่อตัวเองได้มากขนาดเนี้ย เลิกรอทุกสิ่งเลิกรอสามีรวยมาเปย์เลิกรอทุกอย่างแล้วสร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง เลิกรอให้ใครมาสอนเลิกรอให้ใครมาโยนงานให้เลิกรอโอกาส แต่เป็นคนสร้างโอกาสด้วยตัวเอง มันเป็นเดือนที่เบนรู้สึกว่าเฮ้ยพอเบนมองย้อนกลับไปแล้วเบนภูมิใจในตัวเองมากเลย แล้วเนี่ยมันคือผลของการเลิกรอ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เบนรู้สึกว่าอยากจะออกมาแชร์สิ่งนี้ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้ฟังถ้าหากว่าใครเป็นเหมือนกัน ค่ะก็สามวิธีที่ทำให้เบนได้กลับมาเลือกตัวเองมากขึ้นกลับมารับผิดชอบชีวิตตัวเองมากขึ้นแล้วก็เป็นสามวิธีที่ทำให้เบนเลิกรอได้เนาะก็คือโอเคมาที่ข้อแรกนะคะ ก็คือการเปลี่ยนจากความคาดหวังมาเป็นการตัดสินใจเนาะเพราะว่าความคาดหวังอะมันคือ passive แต่ว่าการตัดสินใจอะมันคือ active เปลี่ยนจากการคาดหวังการรอไปเรื่อยๆเป็นการตัดสินใจชับว่าเราจะเอายังไงกับชีวิต ลองชั่งน้ำหนักดูก่อนก็ได้นะคะว่าเฮ้ยข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง การที่เรารอต่อไปอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วการที่เราเลิกรออ่ะ มันมีข้อดีข้อเสียยังไง การที่เราได้ชั่งข้อดีข้อเสียตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราอ่ะเห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น เรื่องของดิฉันนะคะ ก็คือการที่ดิฉันเนี่ยตัดสินใจนะคะ move on ค่ะสาว เลิกปักหมุดว่าต้องเป็นเขาคนนี้ เอาหมุดออกก่อน คนรักน่ะไม่ได้มีคนเดียวอยู่ในโลกนี้ คนบนโลกนี้นะมีอีกเยอะมาก ถอนหมุดออกก่อน อ่ะพอตัดสินใจถอนหมุด เลิศเลยล่ะ โล่งเลยล่ะ บางทีอ่ะการตัดสินใจอ่ะเราอาจจะยังไม่พร้อมหรอกตอนที่เราตัดสินใจอ่ะ แต่การตัดสินใจอ่ะมันจะมาก่อนความพร้อมเสมอเธอ พอเธอตัดสินใจได้อ่ะ เธอเลือกได้ว่าเธอจะเอาหรือไม่เอาอะไรอ่ะไอ้ความพร้อมตรงนั้นอ่ะมันจะค่อยๆตามมาทีหลังเอง ส่วนข้อที่สองก็คือ อันนี้มันอาจจะจี้ใจนิดนึงนะเธอ อืม แต่ มันจริง เพราะฉันก็เคยเป็น ก็คือ อย่าใช้ความพร้อมเป็นข้ออ้าง ว่ารอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยทำรอให้พร้อมกว่านี้ก่อนแล้วค่อยทำเพราะสุดท้ายมันไม่มีวันที่เราพร้อมจริงๆ ความมั่นใจอ่ะมันไม่ได้มาจากการที่เรารอรอรอให้เราพร้อมนะเธอ แต่ความมั่นใจอ่ะมันมาจากการที่เราอ่ะได้ลองลงมือทำได้ลองผิดได้ลองถูก แล้วความมั่นใจที่แท้จริงอ่ะมันจะตามมาจากการที่เราทำนั่นแหละ อย่างดิฉันนะคะ ดิฉันลงคลิป YouTube อ่ะ ฉันก็ทำแบบโบโบเบ้เบ้อ่ะ แต่ฉันก็ทำไปก่อน แต่พอฉันได้ทำใช่ไหมเธอ สิ่งที่ฉันเห็นพัฒนาการของตัวเองนะคะ จากการลงคลิปในช่วงที่ผ่านมาก็คือ เฮ้ย ชีทำปกคลิปสวยขึ้น ชีทำแบบ อะไรนะ แบนเนอร์สวยขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ชีเริ่มตัดคลิปเก่งขึ้นเว้ย อย่างนั้นน่ะ เออ ความมั่นใจมันจะค่อยๆสะสมมาจากการลงมือทำของเรานั่นแหละ ข้อสาม การที่เรารอรอรอใช่ไหมเธอ มันทำให้เรารู้สึกไม่ชัดเจน เหมือนทุกอย่างมันดูแบบเบลอมันดูเบลอๆไปหมด แต่ความชัดเจนอะมันมาจากอะไรรู้ไหมเธอ ความชัดเจนอะมันมาจากการที่เราลงมือทำ ความชัดเจนคือผลของการลงมือทำ การที่เราได้ทำอะมันเหมือนเป็นการที่เราเคลียร์หมอกอะไรก็ไม่รู้ที่มันเบลอๆตอนที่เรารออยู่อะมันเคลียร์ออกไปหมดเลย หรือเคลียร์ออกไปเยอะมาก จากการที่เราได้ลองลงมือทำ เราจะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ต้องทำยังไง อันนั้นต้องทำยังไง เราชอบอะไรไม่ชอบอะไร หลาย ๆ อย่างในชีวิต ความต้องการของเรามันจะเริ่มชัดเจนขึ้นจากการที่เราได้ทำ อย่างฉันใช่ไหม มันมีงานงานหนึ่งที่ฉันอยากทำมาก เป็นงานที่ทำเกี่ยวกับเด็กเนาะ เออ ซึ่งฉันก็โอเค เดี๋ยวลองไปสมัครดู อ่ะ แล้วก็ลองไปคลุกคลีอยู่กับงานเนี้ยอยู่ประมาณสักวัน สักวันหนึ่ง เธอ มันทำให้เห็นเลยว่า เฮ้ย สิ่งที่เราคิดว่าเราอ่ะน่าจะชอบอ่ะ เฮ้ย จริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบงานนี้อ่ะ แต่เราอ่ะดันไปชอบอีกงานหนึ่งที่มันเป็นงานที่มันใกล้เคียงกับงานนี้ อ้าว สิ่งที่เราคิดมาตลอดว่าเราชอบสิ่งนี้ อ้าว เราไม่ได้ชอบ แต่เราไปชอบอีกอันหนึ่งที่มันใกล้เคียงกันมากกว่าอย่างเงี้ย เออ มันเริ่มชัดเจนขึ้นจากการที่เราอะได้ลองลงมือทำจริงๆนะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นสามข้อสามวิธีที่เบนตกตะกอนมาได้นะคะ การที่เราเลิกรอ การที่เราเชิดไปต่อไม่รอแล้วนะ มันทำให้เราอะเหมือนดึงอำนาจ อะไรก็ไม่รู้อะที่เราเอาไปฝากไว้กับใครก็ไม่รู้อะกลับมาหาตัวเอง แล้วกลับมารับผิดชอบชีวิตตัวเองให้มากขึ้น เฮ้ยเธอ ความมั่นใจอะมันมาของมันเองนะ ความมั่นใจหรือว่า ความเด็ดขาด ความกล้า มันมาจากข้างใน แค่เราตัดสินใจที่จะไม่รอ แล้วกลับมาเลือกตัวเองก่อนอะเธอพูดแล้วแบบ ซูซ่าเลยอะพูดแล้วมันขนลุกเลยล่ะ เฮ้ย บางทีเราไม่รู้ว่าเราหลงหายจากตัวเองไปนานแค่ไหนแล้ว เพราะว่าเรามัวแต่รอรอรอเธอสนับสนุนนะเธอ ลองดูมันเลิศมันเชิดเลยล่ะ โอเคค่ะ เข้าสู่ช่วง พื้นที่ข้างเพื่อน เย้ <laughs> ดีใจอยู่คนเดียวนะคะ ช่วงพื้นที่ข้างเพื่อนในวันนี้นะคะ สิ่งที่จะมาชวนเพื่อนๆมาลองทำดู ก็คือให้เรานะคะ ลองเลือกหนึ่งเรื่องที่เรากำลังรออยู่ในตอนนี้นะคะ เรื่องอะไรก็ได้นะคะ แล้วลองทำดู ซึ่งเป็นการกระทำเล็กๆ แบบทำได้ง่ายๆแค่ห้านาทีอะแล้วลองทำดูนะคะ เช่น เราอยากทำ YouTube มาก ทำยังไงดี อะไรที่เป็น small action ที่เราสามารถทำได้ภายในห้านาที อ่า เปิดช่อง YouTube เปิดช่องไว้ก่อน อะไรไม่รู้ แต่มานั่งเปิดช่องไว้ก่อน อ่ะ อันเนี้ยสามารถทำได้ภายในห้านาที หรืออย่างเช่น อยากสมัครงานอะแต่ไม่กล้า เขียนอีเมล เขียนอีเมล ภายในห้านาที เขียนอีเมล แล้วตั้งเวลาส่ง สามารถทำได้ภายในห้านาที ซึ่งอาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะสำหรับบางคนเนาะ เออ แต่มันเป็นอะไรก็ได้ที่เป็น small action เล็กๆ ที่เราสามารถทำได้ภายในห้านาทีอ่ะ ให้เราลองทำดูนะคะ การที่เราแบบเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ แค่นิดเดียวอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะเริ่มแบบ ฉันเริ่มรู้สึกว่าก้าวต่อไปมันง่ายขึ้น เหมือนฉันเริ่มขึ้นบันไดหนึ่งขั้น แล้วขั้นต่อไปมันเริ่มก้าวได้ง่ายขึ้นแหละ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าบันไดขั้นแรกมันก้าวยังไง feel นั้นนะเธอ เออ เธอจะเริ่มสะสมความมั่นใจมากขึ้นมากขึ้น และไอ้เจ้า small action นี่แหละ ที่มันจะสะสมสะสมทำให้เธอมั่นใจ แล้วก็กลายเป็นประสบความสำเร็จในอนาคตได้จากการกระทำเล็กๆ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันในช่วงท้ายกันสักนิดนึงกันดีกว่านะคะ จริงๆ การที่เราไม่รอ การที่เราเลิกรอ การที่เราตัดสินใจ move on จากอะไรก็ตาม การที่เราตัดสินใจเลือกอะไรก็ตาม มันเป็นการเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเธอ มันคือการที่เราอะกำลังส่งสัญญาณบอกกับตัวเอง บอกกับคนอื่นว่า ตัวฉันน่ะสำคัญ เวลาของฉันน่ะมันสำคัญ ฉันไม่เอาเวลาอันมีค่าของฉันไปอยู่กับอะไรที่มันไม่แน่นอน ตัวฉันน่ะมันสำคัญมากกว่าความกลัว มากกว่าความหวังของคนอื่น มันคือการกลับมาเลือกตัวเอง จริงๆแล้วอ่ะ มันก็คือการ self love หรือว่า self worth อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ อืม ถึงคนที่ยัง move on ไม่ได้นะคะ เธอ อย่ารักใครมากกว่าตัวเอง อย่าให้ใครสำคัญมากกว่าตัวเธอเอง ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามในชีวิต อย่า ยกชูใคร ให้เขาสำคัญมากกว่าตัวของเธอเอง เธอเป็นคนที่อยู่กับตัวเธอตลอดเวลา เป็นคนที่อยู่เคียงข้างกับตัวเธอเองตลอดเวลา อย่าให้ใครสำคัญมากกว่าตัวเธอทั้งนั้น เลือกตัวเองก่อน โอเค จอบอจบจ้า จบจริงๆแล้วจ้า หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้ามีอะไรที่โอเค อยากให้เบนปรับปรุงตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ด้านล่างด้วยความสุภาพนะคะ แซวได้นะคะ แต่อย่าแซวแรงนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์จริงๆนะคะ คือตั้งใจทำมาก อย่างน้อยสักคนหนึ่งที่เขาผ่านเข้ามาแล้ว เฮ้ยเขาได้อะไรกลับไปบ้างอ่ะ มันมีประโยชน์ต่อเขาอ่ะดิฉันก็ ชื่นใจแล้วค่ะ ก็โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ปิดกล้องแบบยูทูบเบอร์ โอเคค่ะหน้าดิฉันวันนี้นะคะอาจจะมีการกระตุกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าอะไรมันอาจจะมีการอ๋อเอ๊ะเอ๊ะนะคะ เพราะว่ามีการใช้ฟิลเตอร์ยังไงล่ะนะคะวันนี้ก็สวยเลยล่ะ ตรงไหนก็สวยนะคะด้วยความที่เราเป็นสาวเนี่ยอ่ะสับไพ่นะ เราเป็นคนชอบดูดวงอ่ะเราเป็นคนชอบดูดวงเมื่อก่อนนะคะ ชอบเล่น pick a card ด้วยล่ะอ่ะตามยูทูบเนี่ย การงานหน้าที่การงานของฉันฉันก็แบบเรื่อยๆก็ได้ปะเออยังไงเรามีแฟนน่ะเราก็รอให้แฟนเรามาช่วยก็ได้ เป็นมาดามนะอย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนรวย กี่โมงจะมีแฟนกี่โมงจะมีแฟนรวยกี่โมง เพื่อนร่วมทางที่เชื่อว่าทุกคำตอบอยู่ในตัวคุณ เนี่ยเรามาติดเล่นน่ะ ช่องเขาจริงจังเอามา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้างเพื่อนนะคะเพื่อนร่วมทางที่เชื่อว่าทุกคำตอบอยู่ในตัวคุณ yeah โอเคค่ะ ไม่มี intro ไหนนี่ตรงนั้นอะแต่ว่าคือมันเป็นตัวเองเกิน